คุณผู้ชมคะ อิงฟ้าสวยเราเข้าใจได้ค่ะไม่ว่ากัน แต่คลิปนี้คุณผู้ชมคะพีคมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สาวคนหนึ่งค่ะ เขาแอบดูแฟนเข้าห้องน้ำหลังจากที่ได้ยินเสียงของอิงฟ้าวราหะ เจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสอง และเขาได้ยินวนอย่างเงี้ยหลายรอบเลย เขาก็สงสัยว่าแฟนเขาเนี่ยทำอะไรกันแน่ในห้องน้ำแล้วก็ได้ยินแต่เสียงอิงฟ้านะคะ เป็นใครคะสงสัยจริงไหมคะ วนดูอย่างนั้นแหละ เป็นเราเราก็ต้องตามไปดูค่ะ เรื่องนี้นะคะต้องยอมรับเลยว่าสวยครบจบในคนเดียวจริงๆค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะนะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนล่าสุดค่ะ ที่เหมือนมีการประกาศผลไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ อิงฟ้าวราหะเนี่ย เธอเองก็เป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร แถมไม่พอค่ะ เป็นผู้ที่คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงเป็นผู้ครอบครองมงกุฎเกียรติยศเนี่ยฉลองครบรอบ สิบ ปี มิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย ได้สายสะพาย ถ้วยเกียรติยศ รวมถึงรางวัลอื่นๆ ร่วมๆกว่า สิบ รายการคุณผู้ชมค่ะ ถือได้ว่าอิงฟ้าเนี่ยกลายเป็นขวัญใจของใครในหลายคนค่ะ เออ ทีนี้กรณีของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ เขาออกมาโพสต์เป็นคลิปสุดฮานะคะ มันเลยกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล เพราะว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยเขาเกิดความสงสัยในตัวแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยได้ยินแต่เสียงอิงฟ้า เอ๊ะ อยู่ในห้องน้ำนานมาก ทำอะไรทำอะไรอยากรู้ค่ะ เนื่องจากว่าพอได้ยินเสียงใช่ไหมคะ แล้วก็เลยแบบสงสัยไงคุณผู้ชม ทีนี้ก็เลยไปถ่ายคลิปค่ะ เข้าไปแอบดูนะคะว่าทำอะไร เอาคลิป เอากล้องไปถ่ายคลิปด้วย จากภาพจะเห็นได้ว่าบ้านของหญิงสาวรายนี้ค่ะ เหมือนจะมีห้องน้ำแยกสองห้องอะนะคะ แฟนหนุ่มของเขาเนี่ยอยู่ในห้องที่สอง ด้วยความสงสัยมากๆค่ะ เธอเนี่ยทำการปีนจากห้องน้ำห้องแรกเนี่ย เพื่อเอาโทรศัพท์ไปถ่ายดูช่องว่างใต้หลังคา แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ พีคเพราะอะไรรู้ไหมปีนขึ้นไปจึงพบว่าแฟนหนุ่มเนี่ยเปิดคลิปของอิงฟ้าอยู่ แล้วกำลังเต้นค่ะ พร้อมกับสวมมงกุฎอย่างสนุกสนานนะคะ หญิงสาวก็เลยตะโกนทักไปถามว่า เอ้ยทำอะไรอ่ะ ทำให้แฟนหนุ่มตกใจเป็นอย่างมากค่ะ ลองไปชมคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยคุณผู้ชมคะมีมงกงมงกุฎพร้อมเด้อ งานนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าอุ๊ยตายแล้ว มีมงกุฎด้วยอ่ะ โอ๊ยท้องแข็ง ถึงเวลาต้องรู้ความจริงแล้ว บางคนก็บอกนะคะว่าควรมีแฟนเมื่อพร้อมนะคะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยตะมูตะมีความมงกุฎอ่ะขำมาก ควรตกใจอะไรก่อนดีคะ ระหว่างส้วมสีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้งกับยื่นโทรศัพท์ข้ามกำแพงไปถ่าย หรือควรตกใจพี่ผู้ชายก่อนดีคุณผู้ชมคะเห็นจากคลิปแล้วเนี่ยผู้ชายคงจะตกใจมากๆนะคะ ไม่คิดว่าแฟนเนี่ยจะแอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายตอนที่สวมมงกุฎ โอ้โห คิดว่าตัวเองเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ แต่ก็ยินดีกับเจ้าของคลิปด้วยนะคะ เพราะว่า คุณได้แฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณก็ได้เพื่อนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม